titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ การออกอากาศแบบเรียลไทม์สูงสุด ในเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 21 พฤศจิกายน อัลบั้ม V ของเซียวจ้าน ในส่วนที่ 2 ของเพลง ยังคงกวาดรายการเทรนด์สูงสุด และรายการรายชั่วโมงด้วย ติดอันดับหนึ่งในชาร์ตทะยาน ชาร์ตเพลงยอดนิยม ชาร์ตเพลงใหม่ และชาร์ตดัชนีป๊อป Life of Us ประสบความสำเร็จในการขึ้นสู่อันดับหนึ่งในชาร์ตกราฟรายชั่วโมง ของชาร์ตเทรนด์สูงสุด และคงไว้ซึ่งความท้าทายสูงสุด เป็นเวลา 48 ชั่วโมง และติดอันดับ1 3 วันติดต่อกัน แม้ว่าโชคชะตาจะเป็นเรื่องตลก แม้ว่าจะมีหนามอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา แม้ว่าฝนจะตกหนัก แต่เราก็ต้องมีชีวิตอยู่อย่างสุดกำลัง ทุกเพลงของเซียวจ้านสามารถให้ข้อมูลเชิงลึก การวิเคราะห์ตัวเอง และการสะท้อนจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมแก่เรา เซียวจ้านสามารถทำให้เรามองเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้ เราอัลบั้มเพลงเชิงปรัชญา และมหากาพย์และวางอารมณ์ต่างๆในส่วนแรก ไม่ว่าฉันและเราจะใคร่ครวญภายใน หรือสำรวจออกไปภายนอก การแสดงออกทางอารมณ์ของพวกเขาล้วนแต่เป็นในและยับยั้งชั่งใจ สัมผัสได้ว่าเซียวจ้านกำลังระงับอารมณ์ภายในของเขาเล็กน้อย เขาละทิ้งภาษาถิ่นที่สามารถทำให้ผู้คนเข้าใจตั้งแต่คำแรก และอยากจะสื่อสารและแบ่งปันกับพวกเรา อย่างจริงใจด้วยวิธีการแสดงออกที่เป็นส่วนตัวมากขึ้น ในส่วนที่สองเห็นได้ชัดว่า ในที่สุดเซียวจ้านก็ผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้น เขารวมตัวเป็นพวกเรา แต่ยังอยู่ภายนอกพวกเรา ด้วยอิสระเสรีและความตื่นเต้นที่ได้อยู่ในนั้น แต่ก็ก้าวข้ามทุกสิ่ง เขาจึงกล้าหาญและไม่เกรงกลัว ที่จะพูดในสิ่งที่เขาต้องการ และร้องเพลงในสิ่งที่เขาร้องเพลง สู่โลกด้วยอารมณ์และจังหวะการเล่าเรื่อง ถูกผลักดันไปสู่จุดสุดยอดเล็กๆ และเราก็มั่นใจและพอใจที่จะร้องตามได้ หลังจากฟังทำนองนี้ไปสักสองสามครั้ง เมื่อได้รับความนิยมมากขึ้น เราไม่กลัวที่จะล่องลอยไปบนเกาะห่างไกล และรีบเร่งไปสู่ทะเลอันกว้างใหญ่ด้วยกัน เพื่อค้นหาสัญญาณที่ส่องสว่างความหวัง สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ เซียวจ้านก้าวข้ามสไตล์การร้องเพลง ที่เรียบง่ายและอ่อนโยน และพยายามอย่างกล้าหาญในสไตล์ร็อกและโฟล์กในเพลงใหม่ Life of Us และ Beacon ทำให้ผู้คนฝันถึงยุคเก่าในทันที แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ยังคงรักษาพื้นหลังที่ชัดเจน และอบอุ่น โดยเพิ่มเสน่ห์อันบริสุทธิ์ ชัดเจนและอบอุ่น ให้กับแนวความคิดทางศิลปะอันเร่าร้อน และไร้ขีดจำกัดของเพลง เซียวจ้านเปรียบเสมือนกุญแจวิเศษ ที่เปิดประตูแห่งอารมณ์ที่อยู่ลึกลงไป ในใจเราอย่างเงียบๆ เสียงร้องที่ไพเราะนั้น เปรียบเสมือนมืออันแผ่วเบา สัมผัสเบาๆในใจเรา เตือนเราถึงเวลาที่เราหลงทางในชีวิต ทุกคนสามารถค้นพบเงาของตัวเองในเพลงนี้ และสะท้อนอารมณ์ที่หนักแน่น กับการร้องเพลงของเซียวจ้าน เพลงนี้อ่อนโยนและเสน่หา ราวกับว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรักที่ยั่งยืน และยาวนาน ในขณะที่วีกำลังออนไลน์อยู่ ซึ่งทำให้เราเข้าใจมุมมองของวี ของอัลบั้มได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ใช้ดนตรีเพื่อนำพาผู้ชมสัมผัสประสบการณ์ การเดินทางของชีวิต ในขณะเดียวกันก็สำรวจโลกภายนอก และเขายังสำรวจหัวใจของตัวเองอย่างลึกซึ้งอีกด้วย แหล่งเสียงชุดที่ 2 สำหรับอัลบั้มใหม่ของเซียวจ้าน เพลง Life of Us Beacon และ Night Person ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ ยังคงรักษาสไตล์อัลบั้มที่สงบ และทรงพลังเอาไว้ และด้วยภาษาดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่มากขึ้น ของเซียวจ้านในสาขาดนตรี เซียวจ้านได้ฟื้นคืนภาพวาดของตัวเขาเอง ในระหว่างที่เขาออดิชั่น กลายเป็นฉากที่เกี่ยวข้องใน MV และเนื้อเพลงที่ปรากฏก็คือ ความฝันคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุด ถ้าเป็นเพียงฉัน จงมองดูตัวตนในอดีตของฉัน เซียวจ้านใช้เงินมากมายกับความฝัน และความเฉลียวฉลาด สิ่งที่เซียวจ้านแสดงออก สามารถเข้าใจได้ โดยผ่านการเชื่อมโยง และการรวมกันเท่านั้น ทุกอย่างยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ เขาไม่เคยลืมว่าเขามาจากไหน และปีนขึ้นไปพร้อมไมโครโฟนอย่างระมัดระวัง ราวกับเดินไต่บนเชือก ที่ระดับความสูง เขาจุดประกายความรัก ชื่นชมทิวทัศน์ที่สวยงาม ตระหนักถึงความฝันของเขา และนำตัวเองเข้าสู่โลกอีกครั้ง แนวคิดที่ว่า นักแสดงเซียวจ้านเป็นอุปกรณ์ที่มีพลัง ในการกระตุ้นและปฏิบัติการ และมีเป้าหมายเพื่อความแม่นยำ เซียวจ้านในชีวิตส่วนตัว ก็เปรียบได้กับโซฟาที่ทำให้ตัวเอง และคนรอบข้างสบายตัว ได้ถูกนำมาสร้าง เป็นภาพยนตร์ special effect ที่ทำมาอย่างดี เขาไม่ลังเลเลย ที่จะสร้างผลงานขนาดใหญ่ และแสดงความเคารพต่อความตั้งใจดั้งเดิมของเขา ความคิดของเขาละเอียดอ่อน และนุ่มนวล และงานศิลปะของเขาก็น่าทึ่งอย่างมากเช่นเดียวกัน และเรายังหวังว่าชีวิตส่วนตัวของเขาจะเป็นเหมือนโซฟา ซึ่งทำให้เขาสบายใจ และทำให้คนรอบข้างของเขาก็รู้สึกสบายใจเหมือนกัน เซียวจ้านในที่ทำงานก็คือ เกียร์ เปิดใช้พลังงาน ใช้พลังงาน คุณต้องการให้ทุกคนเห็นพลังงานของคุณ และเกียร์ทั้งหมดจะคลิกทีละครั้ง และต้องแม่นยำ Life of Us ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อของอัลบั้ม โดยได้เชื่อมโยงทั้งสองส่วน เข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาด การเรียบเรียงเพลง เป็นเหมือนการผสมผสาน ระหว่างความเป็นจริงและความฝัน การใช้เครื่องดนตรีร็อก เป็นรากฐานของพลังของเพลง และสร้างความรู้สึกที่สมจริง โดยเฉพาะความรู้สึกขุ่นมัว ที่เกิดขึ้นในตอนท้ายของเพลง สร้างพื้นที่แห่งความฝันของการร้องเพลงของเซียวจ้าน อยู่ระหว่างความเป็นจริงและแฟนตาซี สไตล์การร้องเพลงที่ทำให้เคลิบเคลิ้มของนักร้องนำและการระเบิดอันทรงพลังของการขับร้องที่ประสานกัน ตีความธีมของเพลงที่ล่องลอยระหว่างความเป็นจริง และความฝันได้อย่างสมบูรณ์แบบ การใช้รูปภาพเช่น เกาะโดดเดี่ยว สีและหน้าผาทำให้เกิดภาพที่ล่องลอย ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้ และความท้าทาย กระตุ้นให้ผู้ชมคิดเกี่ยวกับการรับรู้ตนเอง และทิศทางชีวิต วิธีต้านทานการรบกวน และการล่อลวงจากภายนอก ตลอดจนรักษาความชัดเจน ภายในและความเป็นอิสระ เป็นคำถามที่ Life of Us ทำให้ผู้ชมได้คิด การควบคุม ลมหายใจที่แม่นยำของเสี่ยวจ้าน สร้างความรู้สึกเสน่หา ที่ดูเหมือนลอยอยู่ในเมฆ ทุกอย่างตั้งแต่เสียงต่ำไปจนถึงลมหายใจ เต็มไปด้วยอารมณ์ หาก Life of Us หรือการล่องลอย แสดงถึงความสับสนและการสำรวจ Beacon ก็เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการนำทาง เพลงนี้ใช้เรือลำเดียวที่แล่นไปในทะเลเป็นอุปมา โดยเปรียบเทียบชีวิตกับการเดินทาง ในทะเลที่เต็มไปด้วยความท้าทายที่ไม่รู้จัก เสียงกีตาร์ที่วนซ้ำนั้น เหมือนกับคลื่นที่ปั่นป่วน และการประดับของเปียโนแหลมนั้น เป็นสัญลักษณ์ของแสง บีคอนที่นำทางทิศทางของการนำทาง การร้องเพลงของเสี่ยวจ้าน เปรียบเสมือนเรือที่ปะทะกับลมและคลื่น บางครั้งก็หนักแน่น บางครั้งก็ลังเล และในที่สุดก็พบทิศทางภายใต้การนำทางของประภาคาร เนื้อเพลงเช่น แม้ว่าโชคชะตาจะเป็นเรื่องตลก และแม้ว่าฝนจะตกหนัก แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่จะเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต ในขณะที่การวิ่งไปสู่ประภาคารที่ไกลที่สุด แสดงถึงความภาคเพียรในความหวังและอนาคต ประภาคารในใจคุณไม่มีวันดับ ส่องสว่างแก่นของเพลง แม้จะอยู่ในความมืดมิด แต่ก็ต้องเชื่อในพลังของหัวใจ และไล่ตามความฝันอย่างกล้าหาญ การเรียบเรียงเพลงนั้น งดงามและทำนองก็ไพเราะ การแสดงอันทรงพลังของเสี่ยวจ้าน แสดงให้เห็นแนวคิดทางศิลปะ ของเพลงได้อย่างชัดเจน ส่องสว่างเป็นสัญญาณแห่งความหวัง ให้ผู้คนที่สับสน Night Person แตกต่างจากสองเพลงก่อนหน้านี้ โดยได้เน้นไปที่คนเหงาในชีวิตในเมือง เพลงนี้ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งเพื่ออธิบายอารมณ์และสภาวะต่างๆ ของคนสมัยใหม่ ในตอนกลางคืน ในคืนเมืองที่สว่างไสวด้วยแสงนีออน ผู้คนเชื่อมต่อกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังทำให้ความเหงาภายในรุนแรงขึ้นอีกด้วย โพสต์เสียงร้องอย่างไร้เหตุผล เพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อแลกกับไลค์และสายตาบางส่วน จับภาพลวงตา และความว่างเปล่าของชีวิต ทางสังคมสมัยใหม่ได้อย่างแม่นยำ และเผยให้เห็นความแปลกแยกระหว่างผู้คนในอินเทอร์เน็ต การจริงจังกับคนที่ไม่คุ้นเคย และโหดร้ายกับคนคุ้นเคย เป็นการแสดงออกถึงความขัดแย้ง และทำอะไรไม่ถูก ของอารมณ์ของคนสมัยใหม่ เพลงนี้ใช้กีตาร์ที่อ่อนโยนเป็นทำนองหลัก เสริมด้วยเครื่องสาย ทำให้เกิดบรรยากาศที่เงียบสงบ และเศร้าโศกเล็กน้อย ซึ่งเข้ากับธีมของเพลง การร้องเพลงที่ละเอียดอ่อน และสะเทือนอารมณ์ของเซียวจ้าน ได้ตีความเหงาและความสับสน ของนักเดินทางยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจน ซึ่งโดนใจผู้ชมอย่างมากค่ะ ในขณะที่ยังคงคอนเซปต์โดยรวม ของอัลบั้มเพลงใหม่ทั้ง 3 นี้ ยังแสดงให้เห็นถึงสไตล์ดนตรีที่แตกต่างกัน และการแสดงออกทางอารมณ์ พลังจิตและพลังของการล่องลอย ความหวังและความมุ่งมั่นของเบคอน ความเหงา และการคิดถึงของไนท์เพอร์ซัน รวมกันเป็นแง่มุมต่างๆของการเดินทาง ชีวิตของเรา เซียวจ้านได้ใช้ดนตรีเพื่อแสดงความเข้าใจในชีวิต และการสำรวจธรรมชาติของมนุษย์ และใช้การร้องเพลงที่จริงใจของเขา เพื่อติดตามทุกคนที่สับสน สำรวจและก้าวไปข้างหน้าบนถนนแห่งชีวิต อัลบั้มนี้ไม่ใช่แค่ความพยายามทางดนตรีเท่านั้น แต่ยังเป็นการเดินทางทางจิตวิญญาณอีกด้วย เพื่อเชิญชวนให้เราสำรวจโลกด้วยกัน สำรวจตัวเอง ค้นหาเสียงสะท้อนในดนตรี และยังค้นหาคำตอบของเราเอง ในเรื่องราวของเรา และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ